ก่อน รักชาติรักบ้านรักเมืองมากกว่าคนไทยสมัยนี้ เหมือนเมื่อวานนี้ผมพูด สิ่งที่ผมพูดเมื่อวานนี้ มีคนฟังแล้วโทรศัพท์มาหาผม บอกว่าผมเห็นด้วยคุณสนธิ อธิปไตยของชาตินั้น บทบาทของรัฐบาลบทบาทของนายกรัฐมนตรีบทบาทของรัฐมนตรีกลาโหมบทบาทของรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงบทบาทของผู้บัญชาการทหารบก บทบาทของแม่ทัพภาค ที่มีต่อการรักษาอธิปไตยของชาติ บทบาทอันนี้ ไม่ใช่สะท้อนถึงความเป็นอยู่ของชาติอย่างเดียว มันยังสะท้อนถึงว่าราชบัลลังก์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้านั้น และราชวงศ์นี้จะอยู่รอดปลอดภัยได้หรือเปล่า ไม่ใช่กระบวนการล้มเจ้าเพียงอย่างเดียว ทหารสมัยโน้น ไม่ได้